ในสมัยโบราณ ความเชื่อเกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยนั้นเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการปลูกต้นไม้หน้าบ้าน โดยคนสมัยก่อนมีความเชื่อว่าต้นไม้ที่จะนำมาปลูกหน้าบ้านควรเป็นต้นไม้มงคลเท่านั้น เพื่อช่วยเสริมบารมีให้กับผู้อยู่อาศัย สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลสำหรับปลูกหน้าบ้านอยู่ เราได้รวบรวมมาฝากท่านแล้ว ว่านรวยไม่เลิก ต้นรวยไม่เลิก หรือว่ารวยไม่เลิก เป็นพืชที่ค่อนข้างชอบน้ำ เพราะเป็นไม้ที่อวบน้ำ โดดเด่นด้วยใบที่มีลักษณะเรียวยาว หนา และมีจุดทั่วใบ ควรปลูกในที่มีแสงแดดรำไร และอากาศถ่ายเทสะดวก โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่ปลูกต้นรวยไม่เลิกไว้หน้าบ้าน จะมีกินมีใช้ เงินทองไหลมาเทมาตลอด เหมือนชื่อของต้นไม้นั่นเอง ต้นทับทิม หรืออัญมณีแห่งผลไม้ที่ใครหลายคนต่างยกย่อง เนื่องจากผลของมันเป็นสีแดงฉ่ำ อิ่มน้ำ คล้ายอัญมณี คนโบราณเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือภายในบ้าน จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย อีกทั้งยังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและภูตผีปีศาจอีกด้วย ต้นมะขาม ต้นมะขามเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ นิยมปลูกให้ร่มเงาและออกผลเก็บกินได้ หากปลูกไว้หน้าบ้าน จะทำให้มีคนเกรงขามเป็นที่น่ายกย่อง นอกจากนี้ คนโบราณยังเชื่อว่า การปลูกต้นมะขามไว้หน้าบ้าน จะช่วยป้องกันคนในบ้านจากภูตผีและสิ่งไม่ดีทั้งหลายด้วย ต้นจำปี ต้นจำปีเป็นไม้ยืนต้นที่ชอบแสงแดด เหมาะแก่การปลูกไว้หน้าบ้าน นอกจากต้นจำปีจะมีกลิ่นหอม ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้ว ยังเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องหน้าที่การงานให้มีความเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วย ต้นเข็ม ต้นเข็มเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ดอกมีสีสันสวยงาม จึงนิยมปลูกเพื่อประดับรั้วบ้าน โดยจัดเป็นไม้มงคลตามความเชื่อของคนโบราณ ด้วยดอกที่มีลักษณะเรียวแหลม เปรียบเสมือนการมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และยังนิยมนำไปบูชาพระ ใส่แจกัน ประดับบ้าน รวมถึงเป็นดอกไม้ประจำไหว้ครูอีกด้วย ราชพฤกษ์หรือต้นคูน ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนถูกเลือกให้เป็นดอกไม้ประจำประเทศไทย ด้วยเพราะถือเป็นไม้มงคลและศักดิ์สิทธิ์ โดยออกดอกเป็นพุ่ม สีเหลืองอร่าม เมื่อนำมาปลูกหน้าบ้าน จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเจริญรุ่งเรือง เสริมบารมี มีเกียรติยศ และชื่อเสียง กวักมรกต ต้นกวักมรกต เป็นต้นไม้ประดับมงคลที่นิยมปลูกในร่มหรือที่มีแสงแดดรำไร เลี้ยงง่าย ไม่ต้องรดน้ำบ่อย อีกทั้งยังช่วยดูดสารพิษหรือฟอกอากาศได้อีกด้วย ถือเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่คนนิยมปลูกหน้าบ้าน เพราะจะช่วยเสริมความโชคดี มีโชคลาภ และหากบ้านไหนปลูกต้นกวักมรกตจนออกดอก โบราณเชื่อว่าจะยิ่งทำให้มีโชคลาภ คิดอะไรก็จะสมหวังอย่างที่ใจต้องการ ต้นวาสนา ต้นวาสนาเป็นต้นไม้ที่นิยมนำมาประดับตกแต่งรอบๆบ้าน เนื่องจากใบมีลวดลายที่สวยงาม ปลูกง่าย และทนทาน โดยคนโบราณเชื่อว่า หากใครปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้าน และดูแลเอาใจใส่อย่างดีจนออกดอก จะทำให้คนในบ้านมีโชคลาภ มีความเจริญรุ่งเรือง และคิดหวังสิ่งใดก็จะสมปรารถนาทุกประการ